อ่ะโอเคได้ ไม่รู้แล้วค่ะ โอเคเนาะเริ่มนะ
เริ่มค่ะ
โอเคค่ะวันนี้เมื่อยไหมก่อนเดินขึ้นเดินลงเวทีเป็นว่าเล่น
อ่ะ
เมื่อยไหม ไม่เมื่อย ครับ <chuckles>
เดินขึ้นได้อีกหลายรอบเลยฮะ
อ่าอ่ะวันนี้เราได้รับรางวัลอะไรกันบ้างนะคะ
<laughs> ครับผมก็ได้รับรางวัลหนุ่มปังแห่งปีครับผมปีนี้ก็เป็นปีที่สองครับผมแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็จะเป็นรางวัลที่รู้สึกมีเกียรติมากๆเป็นนักแสดงยอดนิยมนะครับผมที่ได้รับบทโหวตจากแฟน
ครับ ส่วนของผมก็ได้รับ สอง รางวัลเหมือนกันครับ ก็รางวัลแรก รางวัล เอ่อ หนุ่มวัยใสดวงใจแห่งปีครับ แล้วก็รางวัลที่ สอง เป็นรางวัลศิลปินชายยอดนิยมครับ ใช่ จริง ๆ ก็ดีใจที่รับทั้ง สอง รางวัลเลยครับ ดีใจมาก ๆ เลย
คือวันนี้คู่เราคือมาหอบรางวัลกลับบ้านกันเลย
ๆครับผม <laughs> ก็เพราะว่าทุกคนเลยครับผมร่วมโหวตแล้วก็ทำให้ทาง
ใช่
แคส เขามองเห็นพวกเราด้วยครับผมใช่
ตู้เก็บรางวัลที่บ้านเต็มยังคะ
จริงๆหาจะหากำลังจะหาตู้เก็บแล้วฮะบอกพี่ออฟเพราะว่ารางวัลที่บ้านเต็มเยอะมาก
ก็เริ่มเยอะ
นะ
เยอะขึ้นเรื่อย ๆ ครับ ขอบคุณทุก ขอบคุณทุกคนนะครับที่โหวตให้ตลอดเลย แต่ว่ายังอยากได้อยู่ นะครับ
หนูอยากได้รางวัลอะไรหนูเฮียทำถ้วยให้แล้วก็เขียนชื่อ
เอาใจเก่งแหละเออ
ไปไม่ถูกเลย
เราใจแซวหยอกหยอก
ไปไม่ถูกเลย
หยอกหยอก
อันนี้ต้องถามจริงเลยว่าจริงๆแล้วความปังความฮอตของเราจะไปจบที่ตรงไหนเนี่ยเออ
<laughs>
จะ จะไปจบที่ตรงไหนก็ จริง ๆ รู้สึกว่าหลังจากนี้จริง ๆ ก็มีผลงานอีก เอ่อ ค่อนข้างเยอะพอสมควรให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็ติดตามครับ จริง ๆ ก็จะทำทุกผลงานให้เต็มที่แหละครับใช่
ใช่ครับผม
ทำเต็มที่อยู่แล้ว จะปังไม่ปังก็ขอให้ปังครับ <chuckles>
จริงๆความปังไม่ปังนะครับผมอยู่ที่คนดูทุกคนนะครับผมแฟนคลับทุกคนที่ support ผลงานชิ้นนั้นเนาะหนูเนาะเราก็จะทำหน้าที่ของเราพัฒนาฝีมือหรือว่าแต่ละ character ในเรื่องให้ทำเต็มที่ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็ฝากทุกคนดูแล้วก็ enjoy แล้วมีความสุขกับผลงานของเราครับ
ที่ตอนนั้นพี่ซีบอกว่าจะมีไปเดินพรมแดง
อ่า
ปลายปี
เอออะไรยังไงซิ spoil ได้มากกว่านั้นไหมเอ่ย
spoil ได้มากกว่าอันนั้นมากที่สุดแล้วครับใช่ก็ก็เป็นจะได้มีโอกาสเดินพรมแดงในปลายปีครับผมเดี๋ยวก็มาดูกันว่าที่ไหนแต่ไม่ใช่ที่ประเทศไทยแน่นอนครับผมซึ่งตื่นเต้นแน่นอน
วันนั้นเฮียแอบสปอยล์ไป
ตอนนี้เตรียมความพร้อม
อ่าว่าไง
ครับวันที่ผม วันที่ผมไม่อยู่
อ่า
วันที่หนูไม่อยู่
ใช่
แต่เรารู้พร้อมกันใช่ไหมเรารู้พร้อมกันเลยที่ว่าจะต้องไปเดินอะไรอย่างเงี้ย
พร้อมกัน
ตื่นเต้นมากแค่ไหนเอ่ยเหมือน go inter เลยอ่ะ
ตื่นเต้นมากแค่ไหนโอ้ยตื่นเต้นเพราะว่าเราเราผมติดตามพวกแฟชั่นพวกอะไรต่างๆแล้วเห็นแบบหลายคนนักแสดงที่ได้ไปได้มีโอกาสเดินหรือว่าดาราศิลปินที่ได้ไปเดินอะไรเงี้ยมันรู้สึกเป็นเกียรตินะการที่เขาแบบเราได้ถูกเชิญไปอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นแน่นอนครับผม
หนูรู้สึกว่า เมื่อกี้อุ๊ย ใช่ไหมครับ?
เนาะ
ฮะ
ก็บอก
ได้ได้ได้แหละมั้ง
อ่ะ
ได้แหละได้สิ
อ้าว
ไม่ทันแล้ว
บอกได้แหละ
บอกไม่แล้วลูกบอกไม่เรียบร้อย
ไม่ทันแล้ว
ใช่
ไม่ได้แล้วครับ
สักสักแบรนด์ไงหนูสักแบรนด์ออกมาดู
เออ ไม่เป็นไรแฟนๆก็ลุ้นอยู่แหละแฟนๆก็มีเดาๆอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเปิดเผยไม่ได้เนอะรู้แค่ว่าไปเดินแฟชั่นได้เป็น
ใช่ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วย
ได้ครับ
ล่าสุดพี่เห็นไปร่วมงานกับใหญ่ใหญ่อาบานมาถ่ายแบบ
<laughs> พี่
พี่ใหญ่
เอาพี่ใหญ่
รู้รู้
สักระยะครับ
กระแสดีมากเป็นไงบ้างเซ็กซี่เวอร์
ได้มีโอกาสร่วมงานกับทางบาซาครับผมแล้วก็พี่หมัดพี่หมัดพี่ใหญ่ถ่ายครับผมแล้วก็ตอนนั้นคิดว่าพี่เขาดุมากพอคุยไปคุยมารู้สึกแบบ ใจดีครับผมแล้วก็ enjoy กับการถ่ายเขารู้สึกว่าช็อตไหนอยู่แล้วก็เอาเลยครับผม
ฟิตหุ่นนานไหมอ่ะ
จริงๆอยากร่วมงานกับพี่ใหญ่
ฟิตหุ่นนานเปล่า
เอาจริงเลยใช่ไหมฮะ ตอนนั้นยังไม่ได้แทบยังไม่ได้เล่นเลยฮะก็นั่นคือเศษซากที่เหลืออะไรนะทำที่เหลือครับผม
มีอยู่แล้ว
ปกติเราฟิตอยู่แล้วไง
ก็ ใช่นั่นคือเศษซากที่เหลือจริงๆครับผมแล้วก็กลับมาเล่น
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะนุนิว
เพิ่งกลับมาเล่น
ครับ
ได้เห็นหรือยังนุนิวอ่ะ
ผลงานชิ้นนี้
เห็นแล้วครับ
ผลงานชิ้นนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับ <chuckles> ภาพสวยหุ่นเฮียก็ดีด้วยไง
เฮ้อ อ๋อภาพ
หุ่นเฮียดีด้วยครับ
ไม่เมื่อก่อนมันดีกว่านี้ไง
แต่นั้นก็ดีแล้วถึงแม้ว่าตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้มีแบบ เวลามากลับมาฟีต
เฮ้ยถ้าคุยเรื่องนี้ก็เขินเหมือนกันนะเปลี่ยนเรื่องได้ไหม <laughs> เขิน
พี่
แต่
เขิน
พี่ซี
ว่าดี
แต่สนุกฮะสนุก
พี่ซีต้องชินแล้วไหมต้องชินแล้วไหมเรื่องหุ่นอะไรงี้น้องชมตลอด
<laughs> คนมองเต็มเลย
อ่ะอย่างนี้พูดถึงตัวที่เราจะต้องไปเดินพรมแดงนะถ้าอย่างนี้แสดงว่าพี่ซีก็ต้องมีฟิตหุ่นด้วยอีกเหมือนกันเนาะ
จริงๆเราเราฟิตปกติครับผมเราว่าถ้าเราว่างหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะฟิตตลอดอยู่แล้วครับผมแต่ถ้ามีงานหนักหน่อยหรืออะไรเงี้ยเราก็จะหาเวลานอนครับผมทำการบ้านอะไรอย่างงี้
แล้วเรื่องส่วนของนิวล่ะคะ
ครับฟิต
หนูจะเตรียมอะไรบ้าง
อ๋อก็
ฟิตกิน
ฟิตหุ่นเหรอ
เราจะไม่เราจะฟิตสู้หรือเปล่า
หนูก็จะฟิตหุ่นเหรอ
จริงๆคิดไว้อยู่เหมือนกันนะครับว่าช่วงนี้
วันไหนถ้าหนูฟิตสู้เฮียโอ้โหหนู
หนูก็อยาก
เฮียมองไม่เห็นวันนั้นเลย
<chuckles> แรงมากแรงสุดๆเลย <laughs> จริงๆก็ช่วงนี้แอบคิดเหมือนกันครับว่าอยากอยากกลับมาออกกำลังกายจังเพราะว่าช่วงที่ถ่ายนิ่งเฮียครับก็ช่วงนั้นก็ออกทั้งวิ่งแล้วก็ยกเวทแล้วก็แบบ cardio ด้วยครับอยากจะกลับไป moment นั้นอีกสักรอบหนึ่งครับแต่ว่าพยายามอยู่ครับ
ใช่ใช่หนูเคยบอก แต่ช่วงนี้ก็เห็นคุมอาหาร
ใช่
ลดโซเดียมลดแป้ง
ทำไมอ่ะเพราะว่าอะไรอะคะ
คุมครับเพราะว่าถ่ายดับแสงระวีด้วยครับก็
อ๋อ
ใช่ก็เลยอยากจะคุมซะหน่อยครับ
อืมแต่ว่าความแบบว่าน่ารักตรงเนี้ยแก้มเกิมหรืออะไรพวกนี้เราไม่กลัวมันจะหายไปหรอ
โอเค ถ้าไม่มีก็
น่ารักอยู่ดี
ก็น่ารักอยู่ดีครับ ถ้าไม่มีก็จะเป็นแบบก็จะมีความเอ่อความเท่ขึ้นนิดนึงเป็นฮีนิวขึ้นไงทุกคน ไม่ชอบหรอ
ก็จะไปทางเทซะแล้ว
เออชอบทุกอย่าง
ใช่แล้วเนี่ยเนี่ยดูแบบว่าหลังจอมอนิเตอร์ดับแสงระวี หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
เออ อ
<laughs> จะมาเผาปะเนี่ยวันนี้
ไหนขอขอ ขอ moment นั้นหน่อยสิขอ
มาเผา
moment นั้นหน่อยสิ
ครับก็แบบไปดูหลังจอแล้ววันนั้นแบบพอดีหน้าเหมือนหน้าจะเล็กลงครับรู้สึกว่ากรอบหน้าค่อนข้างชัดขึ้นก็เลยแบบมันมันแบบมันดีใจครับแบบอุ๊ยทำไมวันนี้หน้าหล่อจัง
ใช่ใช่ใช่
เอองั้นแสดงว่าวันนั้นก็เป็นเฮียนิวได้สิ
เป็นได้ครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นได้
พอพูดบทปุ๊บจบเลยเฮียนิวจ้าจ๋าจ้าจ๋า
อ่ะกลับมาที่รางวัลอีกนิดนึงเรายังมีรางวัลอะไรที่เรารู้สึกว่าเราใฝ่ฝันอยากจะได้อีกไหม
ครับ ใฝ่ฝันที่อยากจะได้ อืมจริงๆก็คงเป็นการแสดงแหละครับผมเพราะว่าเราอยู่ในในแบบแวดวงการแสดงเนาะเรารู้สึกว่าเป็นการได้การตอบรับจากแฟนคลับหรือว่าคณะกรรมการแล้วก็ได้รางวัลนั้นมาอะไรเงี้ยครับผม
อืมครับสำหรับผมก็จริงๆยินดียินดีมากๆกับทุกๆรางวัลที่จะได้เลยครับเพราะว่ารู้สึกก็ให้ความสำคัญกับทุกรางวัลมากๆครับเพราะแต่ละรางวัลแต่ละแต่ละรางวัลที่ได้มาก็ก็ไม่ได้ได้มาง่ายๆเหมือนกันครับก็กว่าจะมีวันนี้กว่าจะมีแฟนๆที่คอย support เราตลอดคอยแบบ
อืม
อืมคอยทุ่มโหวตให้พวกเราอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับผมกว่าจะวันนี้กว่าจะมีวันนี้ก็โอ้โห
อืม
จริงๆต้องแบบขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเกาะกลุ่มเป็นเกลียวกันไม่ว่าแฟนคลับหนูแฟนคลับเฮียซนๆทุกคนครับผมซึ่งแบบน่ารักมากๆบางทีเห็นบางแอคก็แบบว่าเตาะจีบกันก็มีก็น่ารักดี
อืม
รู้รู้สึกว่าเราจะชอบมุกแฟนๆอยู่เหมือนกันนะ
อะไรนะครับ
ชอบครับ
รู้สึกว่าเราจะชอบมุกแฟนๆอยู่เหมือนกัน
ชอบชอบแต่ก็ไม่เคยทันครับไม่เคยทัน
มีแอบเก็บเอามาเล่นกันเองด้วยไหม
บางมุกก็ไม่ทันครับ
ไม่ไม่ไม่เคยเอามุกแฟนคลับมาเล่นครับเหมือนเป็นมุกตัว
อืม
แต่ว่ามียิงกันเองมียิงมุกกันเอง
เอง มีมีบ้างมีบ้าง
อาจจะมีแบบ นิดหน่อยครับแต่ก็จะมีแบบเวลาที่เจอมุกแปลกๆที่แบบโอ้คิดได้ไงเนี่ยก็จะมีมาแบบมาแซวมาแซวแฟนแฟนๆกับเฮียครับว่า
เออ ไหนยังไงบ้างซิยังไงบ้างซิ
อย่างแบบมุกอะไรนะบางมุกอาจจะสมมติว่าเป็นมุกง่ายๆอย่างสูตรสูตรหล่อแล้วกันครับวันนี้ก็จะเห็นเห็นบ่อยแล้วแต่ก็ยังมีแบบเฮ้ยสูตรหล่อนะเนี่ย
<laughs> ครับยอมรับครับยอมรับ
แอบชมหรือเปล่า
แซวเอาแซวก็เอาเอามุกเอามุกแฟนๆมาแซวเฮีย
แอบชมชมแอบชมหรือเปล่า อะไรเงี้ยล่ะคะ
ครับผม
มีมุกมีมุกมา
โอ้มีไม่ไม่ค่อยมีเลยครับผมผมก็
แซวไหม เพราะพูดจริงตลอด
ปล่อยไปตามธรรมชาติ <laughs> ไม่ต้องคิดเลยอยากปล่อยอะไรก็ปล่อยไปฮะฮะ
ฮะปะปะค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเลยจริงๆครับ
อ่า อ่ะโอเคอ่ะสุดท้ายค่ะฝากขอบคุณแฟนๆแล้วก็อาจจะ birthday แขกของ
ครับผมก็ Happy Birthday นะครับสิบเจ็ด ปี แคส นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากทีมงานสนุกกับการทำงานมากๆแล้วก็อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนนะครับผมเมื่อกี้เห็นทีมงานเบื้องหลังแล้วทุกคนแบบตั้งใจมากๆนะครับ Energy ล้นเหลือก็ยังไงก็สนุกเห็นอย่างนี้รู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรชื่นชอบในสิ่งในในงานตัวเองเลยก็ขอให้มีความสุขนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ใช่ครับ ก็ Happy Birthday Kazz Magazine นะครับ ปีนี้ก็เข้าปีที่ สิบเจ็ด แล้วครับ ก็พี่ๆน่ารักกับผมมาเสมอมาเสมอ
มาเสมอ
มาเสมอเสมอเลยครับ ก็ดีใจทุกครั้งที่ได้เจอพี่ๆครับพี่ๆน่ารักมากๆคอยได้ด้วยตลอดเลยครับ ยังไงก็ขอให้ Kazz Magazine ปังๆแบบนี้ไปทุกปีเลยนะครับ ถ้าปีหน้ามีโอกาสก็เชิญผมกับเฮียมาได้อีกนะครับ ครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยครับ ครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยอยากจะขอบคุณ zonzon nananu แล้วก็หม่ามี้ซันชายทุกคนเลยนะครับใช่อยู่ข้างหลังด้วยที่แบบ
นี่ที่อยู่ข้างหลังตรงนี้
ที่แบบว่า เอ่อที่วันนี้ก็คือทำให้ผมกับเฮียได้รับรางวัลมาทั้ง สี่ รางวัลเลยครับ ใช่ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนยัง support พวกเราอยู่เรื่อยๆครับ ก็หวังว่าหลังจากนี้ทุกคนก็จะยังอยู่กับเราครับ จริงๆยินดีมากๆกับไม่ว่าจะรางวัลไหนทุกรางวัลก็ยินดีมากๆเลยครับ อย่าง
ใช่
รางวัลหนุ่มวัยใสก็ ก็น่ารักน่ารักมากๆเลยครับ ไม่ได้คิดว่าจะได้ด้วยครับ แล้วก็รางวัลศิลปินชายยอดนิยมอันนี้ขอพูดนิดนึงก็ได้ครับ ก็จริงๆดีใจที่ที่เอ่อจริงๆที่ได้รับรางวัลนี้มาก็อาจจะมาจากทาง Kazz Magazine ที่เสนอให้เอ่อผมเข้าเข้าชิงด้วย ก็เท่ากับว่ามีคนเริ่มมองผมเป็นมุมมองศิลปินแล้วอันนี้ดีใจมากๆครับ เพราะว่าในอนาคตจริงๆก็อยากจะเป็นศิลปินเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นก้าวอีกก้าวหนึ่งเหมือนกันครับ ที่ก้าวไปสู่การเป็นศิลปินของผม ใช่ยังไงก็
ใช่
รอซิงเกิลด้วยนะครับ
อ่
อื
ใกล้แล้ว
า
ม
ใกล้แล้ว
ใช่
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ถือรางวัล